สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงขายาวแบรนด์ DOCKERS นะคะลูกค้าค่ะวันนี้เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ของเรานะคะ สินค้างานเกรด A น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะคะ ราคา หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะจำนวนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตัวนะคะ ตกตัวหนึ่งเพียงแค่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ Dockers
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 Dockers ทั้งกระสอบเลยนะคะลูกค้าค่ะ
Dockers เป็นแบรนด์ Dockers ล้วนนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Dockers ล้วนนะคะ ดูสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าสภาพคือใหม่สะอาดเลยอ่ะพี่กล้วยจ๋า
ค่ะ ใหม่มากบอกเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ป๊า ดดูลูกค้าจ๋ามาเป็นชั้นเอ้าไปบัตรนี้เลยลูกค้าจ๋าอ๋อไม่ได้
พร้อมขายเลย น้ำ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 ทีละตัวค่ะลูกทีละตัว
อ๋อทีละตัวนะคะลูกค้าจ๋า
นะคะ อย่าวู่วามอย่าวู่วาม
มาแบบสวยคือไม่อยากรื้อของเขาค่ะลูกค้าจ๋าเขาพับมาสวยเลยค่ะมาเป็นชั้นๆนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ เขาเรียงมาเรียบร้อยมากนะคะลูกค้าค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องไซส์ก็จะมีค้าไซส์มาให้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ก็น่าจะตั้งแต่ยี่สิบแปดเลยนะคะเอวยี่สิบแปดจนถึงประมาณสี่สิบเลยนะคะสามแปดสี่สิบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เอวเท่าไหร่ฮึอันนี้สามหกไหมสามหกไหมคะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นป้ายห้อยติดมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าป้ายติดมาเลยเป็น
ดูดูข้างใน ค่ะ สามหกสามหก
Dockers นะคะลูกค้าจ๋า
Dockers
Dockers สี่สิบแปด S สี่สิบแปด S S นี่คืออะไรคือ น่าจะคูณประมาณสามสิบห้าบาทแล้วเนาะ
น้ำ น้ำ
ใช่ไหมคะลูกค้าจ๋าน่าจะคูณประมาณสามสิบห้าบาทนะคะ
อ่ะคูณสามสิบห้าค่ะประมาณนั้นค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าคร่าวๆนะคะเอาคือสวยแท้
อ่านะคะ สวยมาก
ต้นทุนหกสิบห้าบาทลูกค้าจ๋า
หกสิบห้าบาทเท่านั้นพร้อมขายเลยพี่ว่าน้ำค่ะ
อ่ะพร้อมขายเลยลูกค้าจ๋าดูสิ
อ่ะซื้อไปไปขายได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
สวยเลย ป๊าดบางตัวมีจีบมาให้พร้อมค่ะพี่กล้วยค่ะป๊า
รีดกรีบมาให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ย
ดคือสวยแท้ เอาสวยเลย
เป็นแบรนด์ DOCKERS ทั้งกระสอบเลยนะคะ ลูกค้าค่ะล้วนๆเลยประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตัวนะคะ
ใช่ค่ะสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนหกสิบห้าบาทค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสามารถซื้อให้ครบสี่กระสอบได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าครบ
อ่า
สองหมื่น ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาท
คุ้มมาก
ได้เป็นสมาชิกของบัคด้วยค่ะลูกค้าจ๋ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ
ป้าโต อ่ามีแต่ได้กับได้ได้กับได้นะคะ ลูกค้าค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือโอ้ยสะอาดมาก
อ่ะสวย
สะอาดมากลูกค้าค่ะ
คือขายได้เลยบางตัวพี่กล้วยค่ะลูกค้าบอกว่าซื้อของแบรนด์นี้ไปใส่ทีหนึ่งได้ ห้าหก
ค่ะ
ปีค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มแล้วนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนหกสิบห้าบาทดูสิคุ้ม่มากนะคะ
ใช เราจะเอาไปขายเท่าไหร่ดีคะน้ำคะ
โอ้ตัวนี้เอาจริงๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขึ้นได้ค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบได้นะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ อ่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบยังได้ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าที่สำคัญคือช่วงนี้ฮิตไหมคะน้ำค่ะทรงลุง
อ่ะใช่อ่ะส่งลุง ได้นี่เป็นแบรนด์ด้วยเนาะป้า
ใช่
ด
คุ้มมากๆเลยนะคะสองร้อยห้าสิบได้เลยค่ะน้ำค่ะ ยิ่งเป็นแบรนด์ด้วยป๊าบ
ใช่ค่ะ แล้วเป็น DOCKERS ล้วนคุ้มมากค่ะลูกค้าจ๋า
คุ้มอ่ะ ใช่ นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบเลย รีบโทรเลยนะคะ แต่รับเป็นกระสอบรีวิวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ ยังพอมีอยู่นะคะ สินค้ายังพอมีอยู่
ใช่ค่ะ ขายเป็นกลุ่มข้าราชการก็ได้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาได้หมดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับกางเกงแบรนด์นี้นะคะลูกค้าจ๋าขายได้หมดนะคะ
อ่า เพราะว่าเขาออกแนวแบบว่ายังไงเอ่ยสุภาพ
เอาสวยเลย อ่าใช่ค่ะ
แนวสุภาพเรียบร้อยนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเรื่องสีสันมีมาค้าหมดนะคะลูกค้าจ๋าสีครีม สีเขียวขี้ม้า สีน้ำตาล
ค่ะ
สีดำ สีกรมมีมาหมดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเน้นเป็นโทนสุภาพ
ปาร์ต น้ำค่ะ
ใครๆก็ใส่ได้
เขาพับมาเรียบร้อย
ดูพับมาเรียบร้อยมาก เอาจริง
เราก็ไปรื้อของเขา น้ำเห็นป้ายด้วยอะมีป้ายห้อยมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ป้าดอ่ะป้ายก็มี มีป้ายหลุดมาด้วย อันนี้เป็น DOCKERS ค่ะ ป้ายข้างหลังเป็นหนังนะคะ
อ่านะคะบาสเท่แท้
ป้ายหนังข้างหลังนะคะ เท่เลย
ป้ายหนังมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ สวยเลยค่ะ ลูกค้าจะ DOCKERS
แต่ตัวอื่นก็ถึงไม่หนังก็แบบว่าผ้าใหม่สะอาดมาก
ใหม่มาก
พร้อมขายเลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบก็ได้นะคะเนี่ย
เอาจริงๆแค่ไม่ต้องซักค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะใช่
เอาไปรีดนิดนึงค่ะ ได้เลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ลูกค้าจ๋าต้องรีดนิดนึงนะคะ
ใช่ ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
สวยเลย
อยากได้ อุ้ยอยากได้ อยากได้
<laughs> ค้าๆมาเลย
อยากได้ไปขายค่ะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ขายได้ทุกตลาดด้วยลูกค้าจ๋าขายได้ทุกตลาดเลย
ใช่
ตลาดแบบว่ากลุ่มข้าราชการก็ได้
ค่ะ
อาจจะมีเป็นแบรนด์อื่นปนมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า โอ๊ยแต่ก็เป็น DOCKERS เนาะ แต่ว่าจะเป็นรุ่น
Dockers แต่ว่าเป็นรุ่นของเขาค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะ เป็นชื่อรุ่นของเขานะคะ ลูกค้าจ๋า แต่ยังเป็น DOCKERS นะคะ
Dockers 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 มาเลยนะคะ ทั้งกระสอบเลย ไม่ต้องไปหาว่าไม่ต้องไปลุ้นนะคะ ว่าจะได้แบรนด์อะไรนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ Dockers เลยนะคะ ล้วนเลยทั้งกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
คุ้มมากนะคะสำหรับงานแบรนด์ DOCKERS ของเรานะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋าแล้วแบบมาทั้งกระสอบอะลูกค้าจ๋าทั้งกระสอบนี้นะคะ
่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหกพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็น DOCKERS ล้วนนะคะ
เท่านั้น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  อ่าป้าสวยมากลูกค้าค่ะ
สวยเลยอุ้ยดูสีดำ
สวยเนาะ
สีดำเงามากค่ะพี่กล้วยค่ะ
ใหม่ ใหม่มาก
เงาวับเลยนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ
หนุ่มโรงงโรงงานก็ใส่ได้นะ
ได้ได้ได้หมด
กลุ่มขับรถนะคะลูกค้าจ๋ากลุ่มข้าราชการนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอะไรนะ ที่รับข้าราชการตามต่างจังหวัดบ้านเราในอำเภออะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจ๋าผู้ใหญ่บ้านเนาะได้หมด
ยังไงคะ อบตอย่างนี้เหรอ
อุ้ยอุ้ยอันนี้ไปห้อยมาเลยตัวนั้น
ยังไงคะ
สวยเลย
เล็งอยู่เล็งอยู่ค่ะนะคะ
เล็งเล็งอยู่เล็งอยู่ค่ะ
แค่สองตัวเลยว่ะตัวเดียว
อ่ะลูกค้าจ๋าดูป้ายห้อยมาเลยนะคะ ติดป้ายมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็น Dockers
อ่าลูกค้าท่านไหนแบบว่าสนใจ
เป็น DOCKERS ค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้เป็นป้ายแบบว่า ป้ายห้อยมือสองมาอีกค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ เอาก็สวยแท้
นี่เลยนี่เลยนะคะ ห้อยมาเลยเขาน่าจะแบบทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ
สวยเลย ใหม่มาก ใหม่จริงๆป้าดลูกค้าจ๋าอุ้ยพี่กล้วยนี่นะ
ป๊าด ยังไงคะ
ใหม่มากนะคะลูกค้าจ๋าใหม่จริงๆ เอาไปรีดขายได้เลย เดี๋ยวหาว่าขี้โม้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเกรด
ค่ะ
A นะคะ มีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่
ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
อ่ามีบ้างนะคะ ตามเกณฑ์บริษัทบัคเลยนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าไหนที่สนใจนะคะ หลากหลายช่องทางติดต่อเรามากนะคะ ไม่ไลน์ก็ Facebook ไม่อินสตาแกรมก็โอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะหรือเข้ามาดูเองก็ได้นะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
บริษัทเราอยู่สมุทรสาครนะคะ ถนนเอกชัยบางบอนนะคะ
ใช่ค่ะจุดหลักๆวัดโพเจนะคะมาไม่ถูกยังไงนะคะสามารถทักไลน์หาพนักงานขายได้เลย่เดี๋ยวพนักงานขายส่งเป็น
อ่า ใช
location ให้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่าเปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ แต่อาจจะมีพักเที่ยงนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะคะ ถึง สิบสามนาฬิกาถึงจุดศูนย์ศูนย์นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่นอกเหนือจากเวลานี้ก็มาได้ตลอดนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ เราเปิดทุกวันด้วยนะคะ
ห้าโมงเช้าถึงเก้าโมงอ่ะเปิดทุกวันแจ้งนิดนึงวันหยุดนะคะหลายๆท่านอาจหยุดเนาะช่วงสงกรานต์นะคะลูกค้าจ๋าเราไม่หยุดนะคะสี่
ค่ะ ค่ะ ลำ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาได้ทุกวันค่ะลูกค้าจ๋า
มาหาเราได้เลย
ยาวไป ยาวไปยันปีใหม่เลยค่ะลูกค้าจ๋ามาได้ทุกวันนะคะ
อ่าใช่ค่ะอยู่อีกทีปีใหม่เลยนะคะ
อ่ะใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะสามเอ็ดกับหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ เราไม่มีปิดนะคะวันอาทิตย์ก็มาได้พรุ่งนี้ใครไม่ได้ไปไหนสามารถแวะเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องเกรงใจลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะห้าโมงเช้าถึงเฮ้ยห้าโมงเช้าอ่ะสันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าปั๊บ ค่ะ ค่ะ อ่า ไปแล้วไปแล้ว
พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะคะเข้ามาได้เลย
อ่าเท่านั้นนั้นนั้น ขอเวลาดื่มน้ำปัสสาวะหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ นี่เลยป้าสวย
อ่ะดอก
กลับมาที่ผ้าแล้วค่ะน้ำค่ะ แบบว่า
สวย
อลังการงานสร้างมาก
ใช่ค่ะคือชอบความใหม่มากใหม่จริงๆค่ะลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดมากลูกค้าสามารถแบบว่าเอาไปรีดแล้วก็พับใส่ถุงขายได้เลยอะค่ะลูกค้าจ๋า
สวยมาก ค่ะ ป้าสวยมาก
สวยเลย แล้ว
คุ้มมากค่ะลูกค้าค่ะ
แล้วดูเขาพับมาเพราะเขาพับมามันก็เลยจะยับไม่เยอะเท่าไหร่นะคะลูกค้าจ๋าสวยเลย
อ่า ไซส์ก็อย่างที่แจ้งนะคะลูกค้าค่ะ มีค้าไซส์มาให้เลย ส่วนใหญ่ก็น่าจะ สามสิบ up นะคะ สามสิบ ถึงประมาณ สามสิบแปด นะคะ ส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ ราคามาเลยนะคะโอ้ยยิ่งบ้านเรานะคะลูกค้าจ๋าไซส์ผู้ชายหลากหลายมากนะคะใช้ไซส์
ใช่ค่ะ อ่า
ไซส์ชายไทยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ทั่วทั่วไปเลย
ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าสามารถรับไปขายได้เลยหนึ่งกระสอบได้หลากหลายนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อุ้ยสวยว่ะ
สวยเลย
แล้วได้ ไม่ต้องลุ้นแบรนด์ด้วยค่ะน้ำค่ะ
เอาพี่กล้วยตอนตัวนั้นป้ายป้ายไปยังที่ห้อยป้าย
ได้ Dockers หมดเลย ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วของหนูมีมาอีกแล้ว
ไม่แล้วเหรอคะน้ำค่ะ
มีมาอีกแล้วค่ะพี่กล้วยค่ะนี่
ป้าตัวสุดท้ายด้วยนะ
ป้ายห้อย
ตัวข้างล่างเลยด้วยนะ
ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
สวยมากเนาะ
คือป้ายเขาสวยด้วยค่ะลูกค้าจ๋าดู
ค่ะ
นี่ป้ายค่ะ Dog Dog อันนี้อันนี้ราคาแปดสิบห้า แปดสิบห้าคูณสามสิบห้า
ถือว่าคุ้มมาก แปดสิบ โอ้เอาไว้นั่นแหละค่ะ
น่าจะ
เอาไว้นั่นแหละค่ะ
น่าจะไม่ได้คำตอบนะคะ
อ่า นะคะ ลูกค้าค่ะ
อ่ะ
อ่ะ สวยเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นกางเกง Dockers ล้วนนะคะ สวยมากๆเลย คุ้มมากค่ะ ลูกค้าค่ะ คุ้มมากจริงๆนะคะ ราคาเพียงแค่ หกพัน บาทนะคะ ได้ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตัวเลย ตกตัวหนึ่งเพียงแค่
ใช่ค่ะ
หกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เราก็รีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่ะประมาณนี้
อ่ะสวยเลย
ขอตัวนี้หน่อยลายๆปิดที่ลาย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 ๆก็ยังเป็น
อ่ะ ได้เลยค่ะ
Dockers Dockers ล้วนเลยนะคะลูกค้าค่ะ อ่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนึงนะคะ หมวดนี้เป็นกางเกงขายาวแบรนด์ Dockers นะคะ ลูกค้าค่ะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต SP ของเรา สี่สิบห้า กิโลนะคะ ราคา หกพัน บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตัวนะคะ ตกคนหนึ่งเพียงแค่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี จะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้ค่ะ บริษัทเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณ
ขอบคุณ